แสงสุดท้ายทวายไลโซนนะ บนยอดกลอบาโจ ตะวันลับไปแล้วนะฮะ เป็นช่วงแสงสุดท้ายแล้ว เดินไปนึกว่าจะ สุดแล้วนะฮะขุนเขานี้เขาไม่สุดนะฮะมีทางลงไป ต่อได้อีกตรง ยาวเลย สนุกดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองมาดูอีกทีนะ กลับไปที่ จุดพักแรมก่อนครับ นู่น ไก่ กลางภาพสีทอง โอเค นั่นแหละใกล้เจดีย์